สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ แค่สิพาไปเบิ่งอ่า ที่เพิ่นติดแอร์เมื่อวานนี้เนาะ เพราะว่าแค่มาถ่ายแล้วตอนเพิ่นมายังบ่ได้ถ่ายตอนที่เพิ่นติดแล้ว อันนี้ ติดแล้วแล้วก็สิอยู่ซี่ อันนี้ต้อง เดี๋ยวนะ อันนี้แค่ต้องขอขอบคุณแม่ดาวด้วยเนาะแม่ดาวแม่บ้านสีเขียว บ้านร้อยดาวเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแม่ดาวและ บ้านสีเขียวด้วยนะจ๊ะเนาะ แอร์จากแม่ดาว น้องเคส แค่ได้เอาอ่า ขาตั้งมาตั้งทายเนาะเพราะว่า อุ้มน้องเคสอยู่ อุ้มน้องเคสอยู่เนาะจ้ะเนาะ นะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะยืนรีวิวก่อนรีวิวให้แม่แม่ดูก่อน อันนี้ก็จะดึงออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นไส้ เป็นพระองค์เป็นแผ่นน้อยๆอันนี้ก็สิเป็นแบบอันใหญ่ ใส่พระใส่ของใส่นั่นใส่นี่ อันใหญ่ตัวนี้อันใหญ่เนี่ยโอ้โหพื้นที่แบบกว้างใหญ่มาก เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ก็สไตล์ของพระ สไตล์ของพระกะ แม่กะอย่าลืมวันที่หกกุมภาขึ้นบ้านใหม่บ้านพลังรักบ้านน้องมานะเพชรบ้านแพงนะพี่น้อง เอาคาดเลย ไป <laughs> ระวังลมเด้อ <laughs> หกกุมภาพันธ์เจอกันได้ มาเอาบุญมามวนมาซื้อน้องกันได้จ้ะ <laughs> จ้ะ จ้ะ <laughs> มาเร็วคันมา คันมาเร็วๆนี่ อันนี้ก็ห้องนอนลูกชาย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ ไป มาได้อุ้ม จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ไปไปไทยไปหางานข้างนอก ไปเบิ้งพ่อปอ พ่อปอกับสร้างเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ข้างนอก โอ้ อืมอันนี้เฮาสิได้ใส่อันนั้นยามเลยได้ใส่หรือยัง บันไดดาดฟ้า
แล้วกูแบบ
ไม่ได้ใส่
ถึงเงี้ยแล้วกูเลย
ใช่ยัง ใช่แล้ว แต่ว่า แต่ว่าทาสีมือนี่ทาสีดาดฟ้า ทั้งทึ่ง กับพอปอเพิ่งเก็บ สีข้างหลัง ทาสีข้างหลัง ตึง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 ไปหาไงจะตัดคลิป นี่ พอปอเพิ่นกับสีท่ามองอ่าข้างหลังนี่แหละจ้ะแต่ว่าเป็นโซนหลังบ้าน ส่วนหน้าเพิ่นกับสีขึ้นท่า ถึงดาดฟ้าพุ่น ถึงท่าเหล็กท่าสีเหล็กสีหยังไปก่อน นี่เพิ่นก็สิทาเป็น เหล็กที่แบบเปื้อนสีเปื้อนหยังสิเนาะทาเป็นสีดำสีหยัง สูงคักพี่น้อง พ่อปอเพิ่นก็เก็บอันนี้ค่ะ เหมือนตอน แคทมาถ่าย มื้อเช้านี่บ่ ยังบ่ได้ทาแต่ตอนนี้ทาเรียบร้อยแล้ว ทาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หน้าเพิ่นขึ้นไปทาอยู่เทิงดาดฟ้าเฮ็ดนำดาดฟ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็อาจ อาจจะ ข้างหลังๆนั่นแหละอันสุดท้ายสุดท้ายเฮ็ดบันไดขึ้นเนาะพี่น้องเฮ็ดบันไดขึ้นดาดฟ้า
ครับ
<laughs> ข้างหลังท่าแล้วเลยเฮ็ดอีหยัง
ข้างหลังยังไม่เอาอยู่
เหลืออีกบ่
เหลือเนี่ย
โอ้ยแดด <laughs> โอ้หายหิวนมอีกแล้ว พี่หมาหน่อย
หกขาเลย
รอบๆเนี่ยพี่น้อง อาจจะ อาจจะประมาณ วันที่หนึ่งหรือสามสิบเอ็ดนี่ก็ อาจจะได้ อาจจะประมาณวันที่สามสิบเอ็ดอาจจะได้ไปซื้อของเตรียมของมาแล้วพี่น้อง เตรียมพร้อม
ครับ ฮะ เจ้าไปอยู่เว้ย เกิดกับเกิดมันบ่ นั่นได้ ฟังบ่คัก ว่าเขาว่ากล้าจับปลัดได้ปลัดได้
สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ดาวและบ้าน อ่า บ้านร้อยดาวเนาะ บ้านหัวใจสีเขียว ก็ขอให้ แม่แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่านเลยจ้ะหน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ทางพี่ก็ดูแลคือกันเพราะว่าหนาวแห้งทางพี่ทางปุ่นก็ดูแลสุขภาพ เอาสั่นละจ้ะเดี๋ยวแคทไปเบิ่งน้องเคสก่อน <laughs> ให้แล้ว